สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการต่อวัดโวลต์แบตเตอรี่ในรถนะครับเพื่อน นะครับ เพื่อนๆที่ซื้อวัดโวลต์แบบนี้มาเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้นะครับ แต่ไม่รู้จะติดตรงไหนนะครับเพื่อนไม่มีที่ติดนะครับ บางคนมาวางไว้บนตรงนี้คอนโซลตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้ มันสั่นนะครับ แล้วก็จะเสียหายได้นะครับ วันนี้ผมมาแนะนำการติดนะครับเพื่อนนี่ครับติดตรง ใต้พวงมาลัยแล้วเพื่อนนี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็น ที่ ปิด แผงฟิวส์รถนะครับเพื่อนนี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมติดตรงนี้เลยนะครับเพื่อน วิธีการติดก็ไม่ยากครับเพื่อนแกะตรงนี้ออกมาครับนี่ดึงมาครับเพื่อน มือลงตรงนี้นะครับ ดึงครับ แล้วก็ดึงข้างนี้ครับมันจะมีกิ๊บล็อกอยู่เพื่อนครับ นี่ครับ เสร็จแล้วผมก็เจาะรูเพื่อน เห็นไหมครับ ใช้ปากดินสอขีด แล้วก็เจาะให้เป็นสี่เหลี่ยมให้มีขนาดเล็กกว่าข้างหน้านิดนึงครับ นี่ข้างหน้านะครับ ก็เจาะให้มีขนาดเล็กกว่าข้างหน้านิดนึง นะครับ สายไฟเพื่อนดูครับ ผมเดินสายไฟจากแบตเตอรี่เลยนะเพื่อนนี่ นี่ครับผมใช้สายไฟธรรมดาตรงนี้เห็นไหมครับ เส้นใหญ่ ตรงเนี้ยนะครับ มาต่อเข้ากับ สายตรงนี้เพื่อนๆนะครับ สายไฟก็จะมีอยู่ นะครับ สีแดงกับสีดำเพื่อนๆ สีแดงก็คือสายบวกแล้วเพื่อนครับนี่บวกครับ สีแดงบวก นะครับ แดงบวกนะครับ แล้วก็ดำนี่เป็นลบครับเป็นสายกาว นะครับ สีแดงนะครับเราก็ลากมาจาก ขั้วบวกของแบตเตอรี่เลยเพื่อนๆครับเนี่ยสีแดงเนี่ย ถ้าเพื่อนไม่ต่อไปผมก็ลากเส้นยาวเส้นเดียวมาเลยครับ เนี่ยต่อเข้ากับตรงนี้ก็ต่อเข้ากับแบตเตอรี่เลยนะครับ มันจะวัดโวลต์ได้ตรงกับแบตเตอรี่เราเลยนะครับ ส่วนสี ดำมันเป็นไฟลบเป็นกาวเลยแล้วก็ต่อเข้ากับ ตัวถังรถนะครับ ตรงไหนก็ได้ที่เป็นตัวถังรถเป็นน็อตยึดนะครับแค่นี้เองครับเพื่อน นะครับ ใช้วัดโวลต์แบบนี้นะครับ ตัวใหญ่ครับผม ทำไมผมเลือกใช้ตัวใหญ่เพราะค่ามันตรงนะเพื่อนครับ ตัวใหญ่เนี่ย นะครับ ค่าการอ่านวัดโวลต์ของเขาเนี่ยมันจะตรงนะเพื่อนครับ เนี่ยเพื่อนๆก็ต่อ ไฟบวกก็คือเส้นสีแดงนะครับ ต่อมาจากหน้าแบตเตอรี่นะครับ เอาเข้ากับห้องเครื่องมาต่อหน้าแบตเตอรี่เลยนะครับ เพื่อนเข้ามาตรงนี้เลย นะครับ อันนี้คือวัดโวลต์นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ต่อได้เลยครับ ต่อเข้าใต้ตรงนี้ครับ ปิดครับเพื่อน นี่โอเคครับนี่เรียบร้อยครับนี่เห็นไหมครับ ติดใต้คอนโซลเลยครับเพื่อนสวยงามครับในวัดโวลต์ แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับเพื่อนวัดค่าตรงไหนแบบเปิดดูครับ นี่ครับเพื่อน ราคาจะมาอยู่เท่านี้นะครับเพื่อน ดูผมสตาร์ทนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ผมสตาร์ทเสร็จแล้ว ค่าโวลต์ก็จะขึ้นนะครับเพื่อน นี่ครับ นะครับ นี่ครับ ขึ้นถึง 10 ก็ 13.9 13.4 นะครับ ตอนนี้ผมเปิดกุญแจเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 เกือบๆ 12 นะครับ แล้วแบตเตอรี่ลูกนี้นี่ ค่าเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะเพื่อน เริ่มไม่ดีแล้วนะครับ ก็คือเปิดปั๊บเนี่ยเริ่มไม่ค่อยดีละ ถ้าแบตเตอรี่นี่ถ้ามันต่ำกว่า 12 ลงมาหรือ 11.5 16 เนี่ยสตาร์ทไม่ติดแล้วเพื่อน แต่อันนี้ก็อยู่ก็ 11 กับ 12 นี่ก็ยังสตาร์ทติดอยู่ครับเพื่อน แต่สตาร์ทเสร็จแล้วก็มีค่า 14 ครับ เห็นไหมครับ 14.0 อันนี้คือวัดโวลต์แบตเตอรี่ตัวใหญ่นะครับเพื่อน ไม่รู้จะติดตรงไหน ติดใต้คอนโซลพวงมาลัยตรงนี้ครับเพื่อนครับ วิธีการติดก็ที่ผมแนะนำไปครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัย ก็สอบถามใต้คลิปได้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการติดให้ครับเพื่อนๆครับ นี่ก็สวัสดีนะครับ